สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ วันนี้พี่กันจะมาพยากรณ์ดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมนะคะ พี่การจะออกคลิปเดือนละ 2 ครั้งนะ ถ้าใครสนใจในเรื่องคำพยากรณ์จากไพ่ยิปซีก็กดติดตามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในปักหลังของเดือนตุลาคมเนี่ยชาวราศีตุลนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง จะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นบ้าง พี่กันจะอ่านไพ่เฉพาะที่ไพ่เปิดขึ้นมาให้นะคะ จะไม่ได้พูดแยกงานแยกเงินอะไรนะ ก็คือจะทำนายตามที่ไพ่ขึ้นมาเท่านั้น มาดูไพ่ใบแรกกันนะคะ King of Wands ไพ่ใบแรกมาก็ภาระหน้าที่นะคะ หนักมาเลยนะ King of Swords โอ้ เดือนนี้ชาวราศีตุลค่อนข้างเด็ดขาดเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นตัวของตัวเองมาก King of Swords ธาตุลมนะคะ King of Wands ก็คือเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นทางด้านการงาน เดือนนี้ค่อนข้างเป็น King ทั้งหมดเลย 3คทานะคะ เป็นเดือนที่มุ่งมั่นในการสร้างเนื้อสร้างตัวในเรื่องของการงานนะคะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไร เน้นนะคะ เน้นในเรื่องของการงานเป็นพิเศษนะคะนะ แต่ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ The Magician มาก็บอกว่าคุณสามารถทำมันได้อยู่แล้ว The Magician เป็นคนที่ฉลาดมากนะคะ ถ้วยเหรียญคทาครบ เห็นไหม ถ้วยเหรียญดาบคทา คือคุณเป็นคนสำเร็จรูปนะคะ เขาเรียกว่าบุคคลสำเร็จรูปทำอะไรก็ได้สมบูรณ์แบบนะ อาจจะบอกว่า perfect ก็นะ อย่างนี้ก็ได้นะ ก็ได้ <laughs> เพราะว่าครบนะคะ คือเดือนเนี้ยไม่ว่าคุณกำลังจะทำโปรเจกต์อะไรโครงการอะไร เดือนนี้คุณจะมีความสำเร็จให้เห็นแน่นอน เพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วคุณค่อนข้างทุ่มเทเลยนะคะ ไพ่ระดับคิงก็คือทุ่มเทสุดตัวมากนะคะ เนี่ย เดี๋ยวข่าวดีเรื่องการเงิน พอทุ่มเทเรื่องการงานปุ๊บ การเงินก็จะเริ่มไหลเข้ามา แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ อาจจะแบบรอตั้งแต่ต้นเดือน แต่เงินจะเพิ่งมาปักหลังนะคะ Queen of Cup รู้สึกว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลจะเป็นทั้ง King ทั้ง Queen เลยนะ ค่อนข้างที่จะแบบภาระปัญหา เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ ในปักนี้เนาะ 6ถ้วยนะคะ ไพ่6ถ้วยก็คือในเรื่องของความคิดความรู้สึกบรรยากาศเก่าๆ บางคนนะคะ ถ้าทำงานอาจจะได้แบบเจอเพื่อนร่วมงานเก่าๆนะคะ เจอคนเก่าๆ บรรยากาศเดิมๆ ญาติพี่น้อง Return Reunion กลับมาหากันนะคะ เหมือนคุณจะได้เจอบรรยากาศที่มันแบบเป็นลักษณะที่คุ้นเคยนะคะ ในเดือนนี้นะ 2เหรียญกับ6ถ้วย ความหมายคล้ายกันแต่ต่างกันตรงที่2เหรียญมันมาจากความขาดแคลน มันมาจากการหมุน ในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้อาจจะติดขัดอยู่บ้างอะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกเงินมันมาช้า มันเป็นก้อนก็จริงแต่มันมาช้า เดือนนี้คุณก็หมุนให้ดีแล้วกัน อย่าให้ตกนะคะ ถ้าเหรียญตกนี่ก็คือเงินช็อตนะ 2ดาบ2เหรียญมาเดือนนี้นะคะ คุณเน้นในเรื่องของการงานก็จริงแต่ว่าเงินนะคะมันอาจจะไม่ได้มาทันตามที่คุณต้องการนะคะเดือนนี้ รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวบุตรหลานนะคะเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆค่าใช้จ่ายในเรื่องในบ้านเนี่ย เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบสูงมากเลยภาระเยอะมากนะคะภาระ10คทาเลยแบกหนักเต็มหลังปวดหลังเลยเนี่ยนะคะภาระเยอะนะ ถามว่าจะผ่านไปได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะเดือนนี้เหนื่อยนิดนึงนะชาวราศีตุลนะคะภาระปัญหาต่างๆค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะไพ่ใบแรกนะ Justice นะคะใครมีปัญหาในเรื่องของ เอกสารสัญญาอะไรต่างๆเดือนนี้อาจจะต้องเป็นเดือนที่ต้องเคลียร์นะคะเคลียร์เรื่องเงินด้วยเคลียร์เรื่องค่าปรับค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะคะ5คทานะเรื่อง ถ้าใคร พี่กันจะบอกว่ายังไงเดือนนี้ให้อยู่แบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวไปก็ดีนะคะใครมายุ แยงหรือว่าพูดอะไรอย่างหน่อยแล้วก็อย่าพึ่งแบบ ขึ้นเร็วเพราะว่าชาวราศีตุลนี้ค่อนข้างที่จะแบบเป็นธาตุลมนะคะไวต่อในเรื่องความรู้สึกมากบางทีมันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะคะในเดือนนี้นะ3ถ้วยมานะคะ3ถ้วยมาพร้อมกับ5คทาและ Justice บางทีถ้าคุณมีปัญหาอะไรอยู่คุณจะเคลียร์ได้นะคะแต่บางทีนะการที่เรามีปัญหาพอเคลียร์ได้ก็จริงปุ๊บ มันก็จบนั่นแหละแต่ว่าในใจเราลึกๆมันอาจจะมีขุ่นข้องหมองใจอะไรต่างๆกันได้นะคะก็ ไม่เป็นไรนะคะก็บางทีอะไรที่เกิดไปแล้วเราก็แก้ไขไม่ได้เนาะเราก็ มองไปข้างหน้าดีกว่านะคะ รอบหน้าก็จะไม่ทำแบบนี้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าใครมีปัญหาก็เคลียร์ให้ดีแล้วกันนะคะเพราะว่าเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของกฎหมายมีเอกสารสัญญาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยภาระต่างๆค่อนข้างเยอะเหมือนเดือนช่วงปักนี้เป็นช่วงที่แบบปัญหาต่างๆนะคะมาสุมอยู่ที่คุณแบกจนปวดหลังไปหมดแล้วแต่ว่าสุดท้ายผ่านไปได้ไหมมันก็ได้แหละนะก็พอได้นะ โอเค ก็ไม่เป็นไรมันก็แค่15วันเองเดี๋ยวปักหน้ามันก็ดีขึ้นเดี๋ยวปักหน้ามาติดตามกันใหม่ว่าไพ่มันจะขึ้นมาแบบไหนนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยในเดือนนี้ตุลาคมนี้เดี๋ยว วันชีวิตยังมีวันพรุ่งนี้เสมอนะคะเดี๋ยวเรามาดูในปักหน้ากันโอเคคลิปนี้ก็ขอจบการพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะเอาใจช่วยราศีตุลทุกท่านนะสู้ๆขอบคุณค่ะ